เอาละครับก็กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการย้าย ไอ ดี นะครับจาก Android นะครับไป IOS นะครับก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับเอ้ยพี่เครื่องเก่ามันเล่นไม่ไหวแล้วครับพี่ผมอยากย้ายไป IOS นะครับต้องทำยังไงบ้างนะครับก็สำหรับคำถามนี้นะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมก่อนอื่นต้องบอกทุกคนก่อนนะครับว่าการย้าย ไอ ดี นะครับค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงนะครับก็เสี่ยง ไอ ดี จะบินนะครับผมฉะนั้นให้ทุกคนนะครับทำตามคลิปนี้อย่างละเอียดนะครับผม ไอ ดี จะได้ไม่หายนะครับจริงๆแล้วการย้าย ไอ ดี นะครับไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นนะครับแต่ว่าเพื่อไม่ให้ผิดพลาดจะได้ไม่มีปัญหาตามมาทีหลังนะครับ โอเคนะครับก็ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยครับผม โอเคนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับผมให้ทุกคนไปเตรียมรูปก่อนนะครับผมเตรียมรูปหน้าโปรไฟล์ของทั้งสอง ไอ ดี นะครับหน้าโปรไฟล์เกมนะครับจะอยู่ด้านบนของจอนะครับจะเป็นรูปคนขับนะครับเราก็คลิกเข้าไปเลยนะครับอพอคลิกเข้ามาแล้วนะครับผมเราก็ทำการแคปเลยนะครับผมแคปเอาหน้าโปรไฟล์นะครับของทั้งสอง ไอ ดี เลยนะครับทั้ง ไอ ดี ใหม่และก็ ไอ ดี เก่านะครับแล้วก็ให้เราเอาทั้งสองรูปนะครับผมไปไว้ในเครื่อง ที่เราจะส่งนะครับเครื่อง Android หรือว่า IOS ก็ได้นะครับก็แล้วแต่สะดวกนะครับผมโอเคนะครับผมพอเราได้รูปทั้งสองรูปแล้วนะครับผมให้เราเข้ามาที่การตั้งค่านะครับผมให้เราเข้ามาบันทึกข้อมูลนะครับของเครื่องเก่าไว้ก่อนนะครับโอเคนะครับพอเราบันทึกข้อมูลเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราอ่านตรงนี้นะครับหากต้องการย้าย ไอ ดี ไปยังแพลตฟอร์มอื่นนะครับผมให้ส่ง Gmail ไปยัง support ของ CarX นะครับเราก็จิ้มไปที่ตัวหนังสือตรงนี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเราจิ้มไปที่ตัวหนังสือนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาหน้า Gmail แบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ตามผมได้เลยนะครับในส่วนบรรทัดแรกนะครับผมให้เราพิมพ์เป็น ไอ ดี เก่านะครับก็คือ ไอ ดี จากเครื่อง Android นั่นแหละครับผมในส่วนของบรรทัดที่สองนะครับให้เราใส่เป็น ไอ ดี ใหม่ในเครื่อง IOS นะครับพอเราพิมพ์เสร็จแล้วนะครับผมให้เรากดแนบไฟล์นะครับอยู่มุมขวาบนอันแรกนะครับผมมันก็จะขึ้นมาให้เราเลือกรูปแบบนี้เลยนะครับผมเราก็กดไปที่รูปบวกนะครับผมหลังจากนั้นให้เราเลือกรูปโปรไฟล์นะครับของทั้งสอง ไอ ดี ที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้นะครับไอเดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยวโอเค นะครับผมพอเลือกเสร็จแล้วนะครับก็กดเสร็จสิ้นนะครับผมหลังจากนั้นนะครับรูปแรกที่เราจะต้องแนบไปนะครับก็คือรูปโปรไฟล์ ของ ไอ ดี เก่านะครับผมนี่คือรูปแรกนะครับ ส่วนรูปที่สองนะครับจะเป็นโปรไฟล์ของ ไอ ดี ใหม่นะครับผมย้ำเลยนะครับ รูปแรกนะครับจะต้องเป็นรูปของ ไอ ดี เก่านะครับ รูปที่สองนะครับจะต้องเป็นของ ไอ ดี ใหม่นะครับโอเคนะครับหลังจากนั้นก็ตรวจสอบให้แน่ใจอีกทีแล้วก็กดส่งได้เลยนะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผมหลังจากนี้ก็รอ support เขาตอบกลับอีกทีนะครับผมก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ โดยส่วนมากนะครับจะไม่เกินนี้นะครับผมถ้าเกิดว่า หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ยังไม่มีการตอบกลับมาก็ส่งใหม่อีกรอบนะครับผมเราน่าจะทำผิดพลาดอะไรไปนะครับ โอเคนะครับผมฝากไว้ประมาณนี้เลยกันนะครับผมสำหรับวิธีการย้าย ไอ ดี นะครับก็สำหรับใครที่เห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะครับผมก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย